ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีนำเรียนประวัติผู้วายชนม์ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเจ้าภาพที่บริเวณด้านหน้าฌาปนสถาน ขอเรียนเชิญครับ พิธีนำเรียนประวัติและกล่าวสดุดี เรียนท่านสุรชาติ ชาญประดิษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ เขต 2 ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เรือนร่างอันปราศจากวิญญาณ นอนสงบนิ่งบนจิตกาธาน ที่ปรากฏ ณ เบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนั้น เป็นร่างของคุณแม่อบมา ทองสุข ซึ่งได้จากสามี บุตรหลาน และญาติพี่น้องไปอย่างไม่มีวันกลับ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ แสดงความไว้อาลัย และระลึกถึงผู้วายชนม์เป็นวาระสุดท้าย กระผมขอนำเรียนประวัติและคำไว้อาลัย มาเรียนให้กับท่านประธานในพิธี และท่านแขกผู้มีเกียรติเพื่อกรุณาทราบโดยสังเขป ดังนี้ครับ ประวัติผู้วายชนม์ คุณแม่อบมา ทองสุข สกุลเดิมแก้วแดง เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2490 ตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 4 ปีจอ จุลศักราช 1308 รัตนโกสินทร์ศก 165 เป็นบุตรของคุณพ่อจีม คุณแม่แท่ง แก้วแดง มีพี่น้องร่วมสายโลหิต 7 คน ประกอบด้วย 1. คุณแม่อบมา ทองสุข ผู้วายชนม์ 2. คุณแม่ลัดดา สายเสมา 3. คุณแม่สมบัติ ฤทธิพรหม 4. คุณพ่อธงชัย แก้วแดง 5. คุณพ่อพรชัย แก้วแดง 6. คุณพ่อวันชัย แก้วแดง และ 7. คุณแม่พรทิพย์ แก้วแดง ประวัติการศึกษา คุณแม่อบมา ทองสุข สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเป็นการศึกษาสูงสุดในขณะนั้น ณ โรงเรียนบ้านนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติครอบครัว คุณพ่อจีมและคุณแม่แท่ง ได้พาคุณแม่อบมา ทองสุข ย้ายถิ่นฐานมาทำมาหากินที่บ้านป่าคาใหญ่ ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี และในปีพุทธศักราช 2503 คุณพ่อจีมและคุณแม่แท่ง ได้พาลูกๆ ย้ายถิ่นฐานจากบ้านนาป่าใหญ่ มาจับจองที่ดิน สร้างบ้านเรือน สร้างครอบครัว ที่บ้านโนนหนองสิม อำเภอกันทรารมย์ในขณะนั้น จังหวัดศรีสะเกษ ในปีพุทธศักราช 2505 คุณแม่อบมาทองสุ ได้พบรักและสมรสกับคุณพ่อคำล่าทองสุ ซึ่งได้ย้ายถิ่นฐานมาจากบ้านเม่า ตำบลละทาย อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ มีบุตรธิดา 5 คน ประกอบด้วย 1. นายไพรัตน์ทองสุ รับราชการตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเกาะอำเภอกันทรารม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 สมรสกับนางอาวรทองสุ ข้าราชการบำนาญ มีหลานย่า 3 คน 2. นางจรัสศรีนนตา สมรสกับนายสวัสดิ์นนตา มีหลานยาย 2 คน 3. นางสุดาพัฒน์ทองสุ ประกอบอาชีพที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร มีหลานยาย 2 คน 4. นางสาวอารีทองสุ ประกอบอาชีพที่บ้านโนนหนองสิม และ 5. นางสาวกนกพัฒน์ทองสุ ประกอบอาชีพที่กรุงเทพมหานคร มีหลานยาย 1 คน อุปนิสัยของคุณแม่อบมาทองสุ ด้วยความที่ท่านเป็นพี่สาวคนโต จึงเป็นเสาหลักของครอบครัว ท่านคอยดูแลน้องๆ เป็นกำลังหลักช่วยเหลือพ่อแม่ในการประกอบอาชีพทำไร่ไถนา แม้กระทั่งปั้นคันนาท่านก็ทำ ท่านเป็นคนหนักเอาเบาสู้ เป็นคนมีความมานะอุตสาหะ เข้มแข็ง ขยัน อดทน เป็นคนมีเมตตากรุณา ท่านส่งเสริมให้บุตรหลานได้รับการศึกษา และประกอบอาชีพที่สุจริตและมั่นคง คุณแม่เป็นศูนย์รวมจิตใจของครอบครัวและญาติพี่น้อง คุณแม่อบมาทองสุ เป็นผู้ที่ยึดมั่นในหลักศีลธรรม นำคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสั่งสอนลูกหลาน ดำรงตนเป็นพุทธมามกะ บำรุงสมณะชีพราหมณ์ เป็นพุทธศาสนิกชนชั้นยอด เป็นอุบาสิกาชั้นเยี่ยม จิตใจของคุณแม่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม หมั่นบำเพ็ญบุญกุศล ทำบุญตลอด ทำบุญตักบาตรโดยตลอดไม่ได้ขาด เป็นแม่ที่ดีในทุกเวลา เป็นภรรยาที่น่าสรรเสริญ เป็นคุณยายและคุณย่าที่หลานรักเสียเหลือเกิน ตลอดจนเป็นที่เคารพของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านทุกคน วาระสุดท้ายของชีวิต คุณแม่อบมาทองสุ เป็นคนสุขภาพดี สมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว แต่เมื่อถึงวัยชรา สังขารร่วงโรยไปตามกาลเวลา เมื่อเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 63 คุณแม่มีภาวะหลอดเลือดสมองตีบ ทำให้แขนขาอ่อนแรงข้างซ้าย แต่คุณแม่มีใจสู้ ได้รับการรักษาทำกายภาพบำบัดจนสามารถเดินได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ และมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงได้ดังเดิม วันที่ 24 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 คุณแม่มีไข้สูง ลูกๆ ได้นำคุณแม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลน้ำเกลี้ยง คณะแพทย์ได้ทำการรักษาอย่างดีจนเต็มความสามารถ แต่คุณแม่มีอาการเหนื่อยหอบ ทานข้าวไม่ได้ แพทย์ได้ทำการวินิจฉัยอย่างละเอียด แพทย์วินิจฉัยว่าคุณแม่มีอาการไตวายระยะสุดท้าย จึงได้จัดยามารักษาตามอาการ วันที่ 2 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566 ลูกจึงได้นำคุณแม่มารักษาตัวที่บ้าน ลูกหลานได้คอยปฏิบัติดูแลรับใช้ ให้กำลังใจอยู่มิห่าง โดยหวังว่าคุณแม่จะมีอาการดีขึ้น จนกระทั่งวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566 คุณแม่มีอาการเหนื่อยมาก หอบมาก แขนขาอ่อนแรง หายใจไม่อิ่ม ใครไหนเลยจะสู้กับพญามัจจุราชผู้มีเสนามากได้ เมื่อเวลา 17 นาฬิกา 42 นาที ของวันที่ 16 มกราคม 2566 ซึ่งเป็นวันครู คุณแม่อบมา ทองสุข ได้จากคุณพ่อคำล่า ทองสุข ผู้เป็นสามีคู่ชีวิต ตลอดจนลูกหลานญาติมิตรไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยอาการอันสงบ จากภาวะไตวายเรื้อรัง ยังความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัวอย่างที่สุดเหลือจะพรรณนา คุณแม่เกิดวันพระ คุณแม่เสียวันครู สิริอายุรวม 75 ปี 10 เดือน 10 วัน เมื่อนับวันแล้วคุณแม่มีอายุทั้งสิ้น 27,710 วัน ขอคุณแม่จงสู่สุคติ สมดำริบุญที่สร้างทางภพหน้า สู่สวรรค์ครรไลในมรรคา เปรมปรีดาในกุศลผลบุญเทอญ เพื่อเป็นการแสดงความระลึกถึงคุณแม่เป็นวาระสุดท้าย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้กรุณายืนหรือนั่งด้วยอาการอันสงบตามที่ท่านสะดวก เพื่อระลึกถึงคุณแม่อบมา ทองสุขผู้วายชนม์เป็นวาระสุดท้าย และระลึกถึงมรณานุสติ ด้วยดวงจิตทุกดวงน้อมส่งคุณแม่ให้ไปสู่สุคติ ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับ หลับเถิดแม่หลับไปให้เป็นสุข หลับเถิดแม่หมดทุกข์สู่สวรรค์ หลับเถิดแม่หลับไปชั่วนิรันดร์ หลับเถิดแม่สู่สวรรค์วิมานเทอญ อกุศลกรรมใดอันเป็นกรรมไม่ดีที่คุณแม่อบมา ทองสุข ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น แก่คุณแม่อบมา ทองสุขด้วยเทอญ กุศลกรรมใดอันเป็นกรรมดีที่คุณแม่อบมา ทองสุข ได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณให้คุณแม่อบมา ทองสุข ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ และด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนบุญกุศลคุณงามความดีที่ผู้วายชนม์ได้ประพฤติบำเพ็ญมาตลอดชีวิต ตลอดจนบุญกุศลที่ญาติมิตรทุกท่านได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศให้ในกาลครั้งนี้ จงรวมเป็นพลวปัจจัยหนุนส่งให้คุณแม่อบมา ทองสุข ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพยวิมาน สุคติสถาน สัมปรายภพเทอญ ด้วยรักและอาลัยคุณแม่อบมา ทองสุข 6 มีนาคม 2490 แม่กำเนิด ได้ก่อเกิดปูชนียบุคคลนี้ พ่อคำล่า ทองสุข คู่ชีวี 60 ปีพ่อร่วมสร้างครอบครัวมา ลูกไพรัตน์รักคุณแม่เท่าชีวี มีวันนี้เพราะคุณแม่ก่อไว้ให้ ลูกจรัสศรีคิดถึงแม่สุดหัวใจ ต่อนนี้ไปจะจำแม่ไม่ขอลืม ลูกสุดาพัก ลูกอารีแสนอาลัยในคุณแม่ ท่านดูแลเลี้ยงดูอุ้มชูมา ลูกกนกพัฒน์ขอจำแม่ทุกเวลา ในโลกหน้าขอเป็นลูกทุกชาติไป 16 มกราแม่ล่วงลับดับสังขาร เมื่อวันวานลูกคิดถึงเฝ้าห่วงหา คุณความดีที่แม่ทำจงนำพา ในโลกหน้าให้แม่สุขทุกคืนวัน 75 ปี 10 เดือน ชีวิตแม่ ได้สร้างแต่คุณความดีมหาศาล ถึงวันนี้แม่ลาลับกลับวิมาน ดวงวิญญาณแม่สู่สวรรค์นิรันดร์กาล ขอกุศลผลบุญลูกหลานสร้าง เป็นพลังส่งแม่ให้ไปสุขี สู่สวรรค์ชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์เทอญ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ บัดนี้ได้เวลาในการประกอบพิธีในการทอดผ้าไตรบังสุกุลท่านประธาน หรือผ้าไตรบังสุกุลสุดท้าย หรือผ้ามหาบังสุกุล การประกอบพิธีสลายสรีระสังขารของคุณแม่อบมา ทองสุ ผู้วายชนม์ คณะเจ้าภาพลูกหลาน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง และขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ท่านสุรชาติ ชาญประดิษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต 2 ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาประกอบพิธีฌาปนกิจสลายสรีระร่างของคุณแม่อบมา ทองสุ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านสุรชาติ ชาญประดิษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต 2 ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลท่านประธาน ผ้าไตรบังสุกุลสุดท้าย ผ้ามหาบังสุกุล และวางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาท่านพระครูโสภิตสารธรรม เจ้าคณะอำเภอกันทรารมย์ เจ้าอาวาสวัดบ้านคำเนียม องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลประธาน ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ